รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล Black Pearl Miracle Cream ครีมบำรุงผิวสำหรับฝ้ากระจุดด่างดำ โดยราฟองเซ่
เดี๋ยวจะแก่เกินไป เดี๋ยวทำอะไรไม่ค่อยไหว เดี๋ยวเอาแต่พูดว่าเดี๋ยวบ่อยไป เดี๋ยวไม่ได้ทำพอดีนะ เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวไม่นานก็ผ่านไป เดี๋ยวเธอจะเสียใจ เดี๋ยวเธอจะเสียได้
เย้
สวัสดีค่ะพบกับรายการวาไรตี้แชร์รายการที่จะแชร์ความสุขให้คุณยามค่ำคืนอย่างนี้ค่ะ
สวัสดีครั บ วาไรตี้แชร์ แล้วก็ทุกวันนะครับก็จะมีพิธีกร2คนนะครับผมอรุณภาวิไลครับ
ค่ะ กุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
เราสองคนนะครับจะแชร์ความรู้สึก happy ความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นความรู้สึกที่จะดูแลตัวเองในความเป็น
ค่ะ ค่ะ
beauty ความสวยความงาม
ใช่แล้วค่ะ เรายังมีคลิปสนุกๆก่อนนอนด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ในช่วงแรกของรายการ
ด้านหลัง
Varietyshare เราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาแชร์กันในเรื่องความสามารถของน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับน้องๆที่อยู่ทางบ้านถ้าเกิดมีความสามารถทางดนตรีหรือมีความสามารถทางเครื่องดนตรีหรือเสียงของเราเองหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ ไพเราะ ค่ะ
ทำยังไงดีครับ
สามารถมาแชร์ให้เราดูได้นะคะ สามารถเข้าไปได้ค่ะใน Facebook Fanpage ของเราค่ะ
นี่นะครับ
ใช่ค่ะในนี้เลยค่ะ
ถ่ายทำแบบง่ายๆก็ได้น้องๆนะครับ
ง่ายๆค่ะ
เรารวมกลุ่มเพื่อนมาคิดว่าเราจะทำอะไรถ่ายทำออกมาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราดูแล้วเราถูกใจแล้วใช่เลยนะครับ
ก็จะมายืนอยู่ข้างหลังเราอย่างนี้ค่ะ
มาออกทีวีกันเถอะนะครับกับวาไรตี้แชร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
และวันนี้
คุณอาจจะไม่จำเป็นนะคะจะต้องเป็นนักร้องที่ผ่านการประกวดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
แต่คุณเป็นผู้ที่มีความสามารถ เราก็จะเชิญคุณเข้ามาร่วมในรายการของเราค่ะ
แต่ว่ายิ่งผ่านการประกวดมาก็ยิ่งดีนะครับสำหรับข้างหลังผมนี่นะครับเป็นวงดนตรีน้อง
ยิ่งดี ค่ะ ค่ะ น้องใหม่ใหม่ไหม
ใหม่ไหม <laughs> ไม่แน่ต้องสัมภาษณ์
เดี๋ยวต้องสอบถามกันค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับค่ะ วง Please Please ค่ะ
Peace and Peace
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญข้างหน้าเลยครับมา
ค่ะเชิญด้านหน้าค่ะ ต้องถามชื่อวงก่อนดีไหมคะ
มันเด็ดมันสะกดยังไงก็ไม่รู้นะ
ฮะ ทำไมมันต้อง มัน please please ยังไงคะ
ก็เป็นเพลงที่ชอบอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันชื่อมันน่ารักดีมัน
ค่ะ
เด็ดเป็นชื่อเพลงใช่ไหมครับ
Peace ใช่ค่ะ
please นี่คือ please สันติภาพหรือ peace อะไรคะ
Peace สันติภาพค่ะคำแรก
peace สันติภาพ
และอีกพีซหนึ่งนะฮะ
อีก piece หนึ่งก็เป็นชิ้นส่วนนะคะ มันก็จะรวมกันเป็นเหมือนแบบชิ้นส่วนของสันติภาพความสงบอะไรอย่างเงี้ย
สันติภาพ อ๋อ
เพราะว่าเรามาคิดว่าเวลาเราเขียนเพลงอย่างเงี้ยเราต้องใช้ความสงบหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรโหมดที่อยู่กับตัวเองอะค่ะก็เลยชอบคำนี้มาก
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
ใครเป็นหัวหน้าวงครับ
อ๋อ
บังคับเป็นนะคะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยววงนี้มารวมแนะนำตัวเองกันก่อนดีกว่าใครเป็นใครอ่ะ
อ่า ค่ะ อ่าคนแรกเลยอ่ะ
ใครก่อน
ครับผม
ค่ะ
ชื่อบิวครับ
บิว
ตีกลองครับ
ตีกลอง
กอง
ชื่อกดครับเล่นกีตาร์ครับ
กรด
ครับ
กด
มือกีตาร์
ค่ะ
ค่ะ
ฮาวาค่ะ
ค่ะ
นักร้องนำค่ะ
ฮาวาฮูลาล่าถืออะไรตะกี้ฮูลาเล่
อูคูเลเล่
เลย
อ๋อฮาวาถือฮูลาเล่
เล่ ใกล้เคียงใกล้เคียง
เข้ากันมากเลย
ค่ะ
ครับไอเล่นเบสครับ
ค่ะเล่นเบสค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเหน่งครับเป่าทรัมเป็ตครับ
ค่ะ อืมค่ะ วงนี้มารวมตัวกันได้ยังไงคะ
รู้จัก
ก็เรียนมหาลัยเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืม
มหาลัยอะไรครับบอกได้เลยครับ
ราชภัฏจันทร์เกษมค่ะเอก
จันทร์เกษม
อืม
ดนตรีด้วยกัน
ค่ะเรามีเพลงเป็นเพลงประจำวงของเราไหมคะ
ใช่มีค่ะ
มีเยอะไหมมีหลายเพลงไหมคะ
โอ้ยตอนนี้ได้เกือบทำอัลบั้มได้แล้วค่ะ
กี่เพลงครับ
ใครอ่า
8 ครับ
8
ค่ะ
อ๋อ
คือทุกคนตอนเนี้ยรวมตัวมาเพื่อไปแข่งในรายการ Live with Levi ครับ
อื
แล้วก็ไปได้รางวัลชนะเลิศมา
ม
ยินดีด้วยครับโอ้โหได้รางวัลขนาดนั้น
ครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ
รางวัลก็คือมีการแข่งขันกันกี่วงสองวงสามวง
เยอะอยู่ครับ
คัดมา
เยอะอยู่เหรอฮะกี่วงฮะ
ครับเขาจะประมาณเกือบ200มั้งครับ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
แล้วคุณได้ที่หนึ่ง
ครับผม
จาก200
ครับ
ใช่
แต่ถ้าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะไปติดตามเขาเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
อ๋อ
ค่ะก็เข้าไปได้ที่
ค่ะ
facebook.com/peacepeaceband ค่ะ
แล้ววันนี้จะมีอะไรมาโชว์บ้างคะ เพลงเป็นเพลงชื่อเพลงอะไร
ก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่เขียนไว้นะคะเป็นเพลงที่
ค่ะ
ได้ฟังแล้วต้องอารมณ์ดีแน่นอน
ค่ะอย่างนั้นเรายกเวทีให้น้องๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเต็มที่ขอดูหน่อยนะครับ
ใช้ชีวิตให้มีชีวิตมาทำชีวิตให้มีชีวา เธออาจพบอะไรดีๆแค่เธอลองเปิดใจ อาจเห็นมุมมองอะไรที่ใจไม่เคยสัมผัส อาจพบอะไรที่ยังไม่เคยเข้าไปทักขอเพียงเธออย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่ใช่ เพราะฉันเคยหยุดมันไว้อย่างนั้นเพียงเพราะคิดว่าไม่เข้ากับฉัน หากไม่ลองดู ก็คง ไม่รู้ มาทำชีวิตให้มีชีวา สนุกกับทุกวันที่ได้ค้นหาปล่อยใจ ลองทำตามใจเสียงของเพลงจะพาไปสิ่งที่เธอซ่อนเอาไว้ ก็ปล่อยมันออกมาเด้ ตาตาดาตาตาดา ก็เรายังเด็กเกินไปที่จะปฏิเสธว่าไม่ชอบยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากในชีวิตยังมีอีกหลายทางที่รอเธอ เย้ ก็เพราะว่าฉันเคยหยุดมันไว้อย่างนั้นเพียงเพราะคิดว่าไม่เข้ากับฉัน หากไม่ลองดู ก็คง ไม่รู้ มาทำชีวิตให้มีชีวา สนุกกับทุกวัน